อ่าตอนนี้ผมกับผ้า FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับซุ่มเงียบสามตัวแตกนะครับอ่าแตกย้อนหยังแตกย้อนฝันครับย้อนนิมิต ซึ่งอาจารย์เนี่ยเพิ่นเป็นพระเนาะครับว่าเพิ่นเป็นอ่าสงฆ์แต่ว่าอันนี้เพิ่นกะที่ที่ให้ข้อมูลหลายกับบ่ได้เอาง่ายๆว่าอ่าเพิ่นได้มาสุงวด เพิ่นได้มาแต่ว่างวดนี้เนี่ย เขาโตดนะครับ ทุกงวดมากอะเขาโตดแน่เขาตรงแน่นะครับ แต่ว่าที่ไปที่มาเลขเพิ่นได้มาจังใดเนี่ยเดี๋ยวมือนี้เดี๋ยวสิพาอ่าเว้าครับพระอาจารย์เพิ่นว่าที่ไปที่มาของเลขทั้งเบิดทั้งมวลมาจังไดนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ๋อสาธุครับสาธุ
นมัสการครับ
อืมเป็นจังไดคือว่าได้เลขสามตัวเป็น
อัน
ถือมาสุงวดสุงวดถือมาหลายงวดแล้ว
งวดที่ว่ามันออกกันงวดผ่านมาเมื่อกี้เนาะอันเจ็ดแปดศูนย์ผม เอาเลขไปเสี่ยง ผมฝันว่าผู้เฒ่ามาแห่กวางย่าวอ้อมบวชสองคืนแล้ว ติดต่อกันบาดนี้
อืมครับผม
ผมก็เลยมาเที่ยงเลขอันศูนย์อันนี้ศูนย์แปดเจ็ดบาดนี้ยามมาแรงมาผมก็ฝันว่าได้จับปลามีตัวงามรุ่นกำฮัดกำฮัดบาดนี้จังได้เลขกับเขาแล้วเด้อว่าผมวางเสีย
ครับผม อืม ครับผม เลขที่ได้มาเนี่ยเขาเอาเลขใสมาเสียงค่อยได้มาอ่าเอามาเสียงเนี่ย
เลขประจำวันครับ
โอ้เลขประจำวันก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณคือกัน
ครับ เลขผมเหมือนกัน
แต่ว่าเขาต้องมีการคัดกรองโดยการที่เขามานอนหลับนอนฝันสังกร
แมน ครับ
นิมิตสังกรเขาค่อยสิมั่นใจว่าเออเลขชุดใดหลายๆตัวนี่เข้า
แมน แมน มันก็มันไม่กี่มันก็เขาเบิดเลยทั้งบนทั้งล่าง
อืม คือแน่นอนแต่มึงดู
อืม
เลขให้ว่าบ่ซื้อเลขสองตัวไหมสร้างเป็นบ่ซื้อเลขสามตัวอย่างเดียวยิ่งสามตัวอย่างเดียวสองหางแตกเลย
นี่นะครับนี่พอ คัน คันมันออก
ค่ะ
อ่า
สามตัวนี่ถูกแล้ว
โอ้
อันนี้อันนี้ขออนุญาตว่าไทยให้พ่อพี่น้องเบิ่งเด้อเพราะเพราะว่าตอนนี้
นี่ผมเรียก
อ่าคันที่ไทยมันสิน่าเกลียดนะมันมันมีคุณนะเนาะมันมีคุณ
นี่เลขนิมิต เลขนิมิตมันขึ้นนี่ละ
มันน่าเกลียด
ที่คู่นี่ละ
นี่อาจารย์เขียนนี่ส่งให้หนู
อืม
นี่
อยู่แต่ว่าหนูกับ
เนี่ย
บ่มักเนาะ
ส่งให้เลยนี่
แต่ว่าชื่อชื่อเลขชื่อสองหางเท่านั้นแตกเลย
แม่นแม่น
ซึ่งอาจารย์เองก็เป็นผู้ได้โชคได้ใช้งวดนี้คือกัน
ค่ะ
อ่า
มันก็ไม่เรียอยู่เขายังไงตัว
งวดนี้ได้แล้วบ่อาจารย์
นี่ละที่ให้เบิ่งอยู่นี่ละ
คัดกรองไปนี่อันนี้
ครับชี้คู่
ฝันไปที่นี่
สี่คู่
ฝัน
เอาฝันแล้วเสียงแล้วฝันแล้ว
ครับนี่ละ
อันนี้ก็ประจำวันคือกัน
แม่นลูกผมเอาแต่ประจำวันนี่เขามามาเรียกรักนี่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 ผมว่านี่เด้เรียกมันจะมาออกวันศุกร์มันจะมีหกมีศูนย์มีเจ็ด
ครับผม
ผมก็เลยอัน อันนี้เลขสองตัวแต่ว่าอันสามตัวผมเนี่ยอยู่นี่นี่
โดยส่วนมากอาจารย์ซื้อเลขที่บ่ซื้อสองตัว
บ่
ซื้อแต่สามตัวเลย ถือให้รวยไปเลยมา
สามตัวแล้วเนาะมันค่อยได้หลาย
มักใจละล่ะเด้อ
อืม
บาดนี้
อันเถือกก็เถือกเต็มเต็มเลย
ครับผม
ถ้าสร้างอันเลขมันออกเก้าสองมันมาย้อนออกอีกแล้วเลขสร้างนั่น
ครับผม
เก้าสองอ่ะที่เคยมันออก ผมก็ได้เก้าสองนี่ละอันไปอันโทษครับ
อืม ครับผม
นี่ละผมฝัน
แล้ววันนี้เลขเลขงวดนี้มีเสียงนี่จะคูครับ
นี่ละเรียกเสียงนี่ละมันเขาในเรียกประจำวันผมเลยผมคัดออกมาแล้วนะนะ
โอ้ ครับผมเป็นเป็นเลขที่คัดออกมาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ละเลขสามตัวเด้ครับ
โอ้งวดนี้มีอยู่สี่ชุดครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งบันเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวจดเป็นตัวยังไงใช่หนีนะ
อืมเอาจดเลยจดเลย อืมเอาจดเลยอ่านี่ครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเลขงวดนี้นะครับ
เข้าแล้ว
อาจารย์ได้มาต่องวดแล้วอามาได้เร็วเถอะอาจารย์เลขออกแล้วได้โลดบอกนี่จังได
อืม ครับงวดเมื่อกี้กับผมได้ตรงงวดดิ
อืมงวดวันหนึงนี่ไอ้เลขสองหางที่ซื้อแปดศูนย์แปดกับศูนย์
ครับ ศูนย์แปด
แปดเจ็ดนี่ได้มาต่องวด
มันว่าผู้เฒ่าแห่นั่นล่ะแห่ของเหย้าอ้อมโบสถ์สาราได้ไปแห่น้ำเพิ่น
นะครับ โอ้
มาในข้อผมตกหมอนบัดนี้ผมเลยว่าแม่เป็นหยังมันเป็นฝันเมื่อคืนนี่ว่าผมว่าจังซี่
ครับผม
ว่าตกหมอนทั้งสองมาฉันฉันทางหันนี่ฉันบ่ได้เลย
อืม
อ้าวเขาเจ้าจนถามเนาะว่าอาจารย์ว่าเอาคือเราคืออิ่มไว้เดี๋ยวเราเราฝันเมื่อคืนเราไปแห่น้ำเพิ่นนั่น
โอ้
นี่ล่ะ
ฟันแล้วข้อตกหมอน
ครับได้
ก็เลยข้อเคล็ด
ได้ไปแห่น้ำเขาเจ้าอยู่บัดนี้โอ้จังได้เรียกจังได้
อืม
เกี่ยวกับเรียกไปฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
ครับผม แล้วบัดนี้
ฝันนิมิต
อาจารย์นิมิตว่าจังไดเอาร่องว่าดูบัดนี้
ฝันว่าไปไทยบุกับจังอยู่ในวัดเท่านี้ล่ะเป็นพ่อผู้หญิงหลายหลาย
อยู่ในวัดเฮานี่
บาดนี้ครับ มีเทิงคนวัยกลางคนแล้ววัยอันวัยสูงอายุ บัดวัยกลางคนประมาณ40นี่ล่ะสิมาแล่นสิสิมาแล่นมาแล่นกวาดผมเลยว่าหยุดหยุดโยมอาตมาเป็นพระบ่แม่นโยอันบ่แม่นโยมดิสิมากวาดพระบ่ได้เดิผมว่าจังซี่
ครับ ครับ
ผมก็เลยเสด็จแม่นี่
ฝันซ้ำนี่หน่อยๆซ้ำนี่
ครับทำนี่ผมเสียงนี่มัน มันเข้าหก
โอ้คันคันคันเป็นจังซั่นสิฝันมีคนมากอดมาจับมาบ่ายนี่คือคือเลขเขาแล้ว
แม่น แม่น
ในชุดสี่หางนี่นะมันบ่ครับ
ครับนี่ล่ะ
เลขก็มี
พยายามเบิ่ง
หกศูนย์สี่หกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์สี่หกเจ็ดศูนย์
ครับนี่ล่ะผมเสียงแต่ว่าเนี่ยสองตัวอยู่ด้านหลังแต่ว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
โอ้มีสองตัวอยู่ด้านหลังอีกบ่
ลองบ่ ครับสองตัวผม
จัน โอ้ให้ว่าเสียงทั้งบินนี่เลย
แม่นๆ ครับแม่นหมด
ให้แปลว่าเลขอยู่ในนี่เขาแล้วว่าท่านเอาสองตัวเขียนน้ำเนี่ย
ครับ แต่ แต่สองตัวมันสิเข้าตัวใดผมก็บ่รู้แต่ว่าเสียงคิดแน่ๆอยู่ในนี่ล่ะ
อืมเดี๋ยวนี้สองตัวครับพ่อแม่พี่น้องเขียนนะเขียนสองตัวน้ำเนี่ยอาจารย์
ผมบ่เคยพลาดเดะ มันมีหลักอยู่มาว่ามันมันสุกร์น่ะผมสิคำนวณไว้งวดเมื่อกี้มันมันมีหารบ่
อืม ครับ
มันเข้าหา
อืมปกติเราเคยฝันลักษณะนี้บ่อาจารย์เสียงเด็กเคยฝันลักษณะนี้บ่มีคนที่เขามากอดมาบ่ายจังซี่
ฝัน บ่เดะมีมีเทื่อหนึ่งที่อั่นโยมอั่นที่ในมีฝันเนาะช่วงมันออกที่หยังวะแม่ออกเพิ่นเอาลูกมาให้เลี้ยง
ครับ
แล้วถามว่าจั่งซี้อั่นหลวงอั่นปู่ปู่เลี้ยงลูกช่วยอั่นช่วยเขาหน่อยแหน่อั่นผัวเขาน้อยบ่มีว่าซั่นเอ้าสิมาให้อั่นอาตมาเลี้ยงช่วยจั่งใดอาตมาเป็นพระเดะบ่แม่นโยมเดะ
ครับ
คิดว่าเลี้ยงอั่นเอาบุญช่วยหนูแหน่จ้าว่าซั่นเด็กน้อยตกลงในสร้าง
ครับ
บัดนี้แม่ออกอั่นผู้แม่เป็นของเด็กน้อยนี่สิลงลงลงไปเอาลูกขึ้นมาให้ผมเลี้ยงอะนะ
ครับ
ผมก็เลยตีส่งมันออกเออ440บ่
ครับ
740ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็ถูกก็บอกโยมทางอื่นถูกอยู่
อืม ครับผม
นี่ล่ะบัดมามาฝันอันนี้ขึ้นนี่ล่ะ
ครับผมเอาแล้ววันนี้อาจารย์ฝันในลักษณะนี้แล้วเลขสี่ชุดนั้นมีตัวเน้นบ่เพราะว่างวดวันหนึ่งอาจารย์ซื้อแค่สองหางนี่งวดนี้มันมีสี่หางอาจารย์มีตัวมากบ่ในสี่ชุด
นี่ มีอยู่ มักอยู่นี่ล่ะตัวแรก ตัวแรกกับตัวที่สามน่ะผม
ตัวแรกกับตัวที่สามเอาตัวอาจารย์มักตัวแรกกับตัวที่สามเดี๋ยว
เจ็ด หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่น่ะ
หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่อาจารย์มักวงกลมไว้เนี่ยนั่นเห็นว่ามากก็ได้ก็ได้ยังสี่ตัว จังว่า โอ้ย จังว่าผมจอบอยู่ดิ
เน้น อืม
ผมจอบอยู่ว่าโอ้อาจารย์ถือเลขที่สามตัวอยู่เรื่อยเป็นจังไหนเนาะนอนว่าสำหรับที่ไปที่มั่งไหน
นั่นละเรียกเน้นเน้นสองคู่นั่นละ
มาย่ำใดก็บ่ให้สัมภาษณ์จักเที่ยเนาะเอาบาดนี้เอาเอาเอามาจึ้งบาดเฮา
ผมมันยังไปหาผมอืมครั้งเดียวผมก็ฝันบ่โดน
ครับผม
จังยงพอสอบมาหาผมล่ะมื้อนั้นโอ้ผมก็ฝันบ่โดนนี่หลวงพ่อแต่ว่า
ครับ
ผมก็ฝันว่าผมได้จับปลาผมว่าจังซี่ผมก็เฉยไปเลย
ครับผม
จับปลาก็มีแต่ตัวมันงามผมว่าจังซี่เนาะรุ่นรุ่นกำฮัดจังได้เลยกับเขาแล้วเด้อมา
ครับผม ครับผม
ผมมาตอนไปส่งสการนุ่มยมมันเป็นเฮี้ยงนะ
ครับ
อันละมาให้อันไอรีนี่ล่ะ
ครับผม
นี่แหละไอรีซื้อเลขที่อันปู่นี่ล่ะซื้อมาตลอดปีนี่
อืม
ผมซื้อเท่านั้นเด้มื้อนี้
ครับผม
แล้วมาแล้วมาก็มาฝัน
อืม
แต่ตามที่หนูเบิ่งอยู่นี่ปู่ส่งไปให้หนูเห็นนี่งวดที่สี่แล้วเด้ที่เขาอยู่นี่
นั่นล่ะ เขาเขาเบิดอยู่เด้
เขาซี่งวดแล้ว
แม่น
แต่แต่ก็ผมก็ส่งไปพวกนู้นแม่ทางอื่นอยู่
เนาะ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือ อาจารย์เพิ่นบ่ซื้อเลขสองโตเพิ่นซื้อแต่สามโตถูกนี่นะ
เขาอยู่
มันอุกอังหลาย
เพราะว่าได้หลาย
เอออันซื้อสองโตถูกนี่ก็ยังก็ก็ยังบ่ใช่ปัญหานี่
อืม
อ่ะอืม
อ่าก็ก็ก็ยังว่าถือว่าถือยากอยู่แต่ว่าก็ถือว่า
ลอตลอตเตอรี่เฮาอยู่
ว่ายังบ่อัศจรรย์ปานใด
ลอตเตอรี่เก็บไปอยู่
โอ้ลอตเตอรี่
อืม
ล็อก
เฮากับ
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้
อาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่หางนี่คือกันเด้เห็นโซ่ให้เบิ่งอยู่แปดศูนย์
นี่หานี่เบิดนี่
อืม
แปดแล้วก็
บ่ได้เอามานำลอตเตอรี่อยู่ทั้งห้องอืม
แปดศูนย์เจ็ดด้วยเนาะ
อืมนั่นเห็นบ่
มีละมีแปดศูนย์แปดอันเลขทั้งเบิดได้แต่สิทวนให้หนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
มีสี่หาง
บ่จำได้ทุกตัว
ครับบาดนี้ก็มันนี่ล่ะบ่ได้มาเมื่อคืนเนี่ยมันอันการออกจากเลขประจำวันน่ะ
สี่หาง
อืม
ผมได้เน้นสิน่ะ
มากันกล่องออกแล้วเนาะ
การออกแล้วก็นี่ล่ะ
แล้ววันนี้ในชุดเลขสองตัวนี่อาจารย์คิดมักตัวใดเป็นพิเศษบ่
ก็นี่เลยเลขของตัวศูนย์สี่นี่ละมัก
ไป เลขฮะละ มักตัวใดอาจารย์
มักศูนย์สี่
มักศูนย์สี่ตัวเดียว
ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ศูนย์สี่กับศูนย์แปดเอาวงกลมไว้เลย
ศูนย์เก้านี่ละสามสามคู่
ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับ
มันบ่หนีไปใส่บ่มันบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั้งไหนบ่ศูนย์นี่ฮะ
เลขก็ที่ค่าคือเก่าละศูนย์เก่าละ
บ่
เลขโมโห
อืมเลขโมโหตัวนี้
เลขโมโห เพราะว่าเน้นเน้นเน้นเลขสามตัวหกกับนี่ละมัน
อืม
สองหางนี้เนาะ
ก็ไม่ละ หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่นี่ละ
ครับผม
บ่เคยเห็นฝันว่าเจ้าสิเรียนมากวดเนาะนี่แต่เสียงเลขสี่คู่นี่บัดนี้เลขสองตัวนี่ผมได้กันออก
อืม
หกกับศูนย์กับเจ็ดนี่แหละเลขหลักหลักหกเนาะหลักศูนย์หลักเจ็ดนะเลขประจำวันมันก็มีอยู่บัดนี้
ครับผม อืม
ผมเลยคัดแยกออกมา
บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดคัดเลขประจำวันออกมาแล้วมาซื้อรถบ่แม่น
บ่มีเฮ็ดบ่ บ่มันต้องต้อง
ต้องมาอาศัยฐานนิมิตฐานอิหยังว่า
ครับ
อ่า อ่าว่าฝันเป็นตะเขาว่าชุดใดเป็นตะเขาเลขที่เฮ็ดออกมาหลายๆตัวใดเป็นตะเขาเฮาคอยมาเน้น
ชี้งวดเลยนี่ ครับแม่นมันนี่บัดนี้ก็เรามาแยกออก นี่ล่ะ
ครับ
งวดเมื่องวดเมื่อกี้ผมก็เอาอันเลขประจำวันนี้มามามาตั้งไว้อัน
ครับผม
มันมีงวดเมื่อกี้มันมีหาเนาะมีหามี มีแปดมีเจ็ดเนี่ยผมก็เลยคัดออกมาก็เลยเป๊ะมัน
ครับ อืมอ่ะ
ทั้งหมดทั้งรางครับมีเท่านี้ละ
โอเค ให้เป็นงวดที่ห้าบัดนี้อาจารย์เนาะเอองวด
ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อบัดนี้นี่ละอันได้ก็ทวงมาทางซอยเพิ่นก็ได้
อืมมาเฮ็ดมาสร้างซอยเพิ่นเนาะ
ครับ ครับครับนี่ละเพิ่นนี่ละ
อ่ะ ครับขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
สาธุสาธุอืมส่งไปให้.